อย่างนั้น ต้องฟัง ดังๆพี่น้องต้อนรับหนุ่มโคราชครับ
สวัสดีครับ แหมวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งจังเลย เอา เอาขอบคุณมากครับ แหมพี่สมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรืองซัดซับเป็นชุดใหญ่เลยนะฮะ หมดมุกเลยผม <laughs> ก็ เดี๋ยวมีอาจารย์ใหญ่เราครับอาจารย์ชินวัตรหาบุญภาพรอคิวอยู่แล้ว นะครับวันนี้คงต้องมาพูดถึงหลายคนถามว่า เอ๊ะ มาสภาเพราะอะไร หลายคนก็คงข้องใจแล้วก็คงถามว่า มาสภาแล้วตรงนี้มันได้ประโยชน์อะไร มาพูดถึงประโยชน์ที่จะมานะครับผมว่ามันเยอะแยะมากมายมหาศาล หนึ่งคือคนเสื้อแดงแสดงความชัดเจนว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นของกูนะเว้ยมึงอย่ามายุ่งอันนี้คืออันดับแรกฮะ อันดับสอง กำลังของกูมีเยอะนะมึงจะเสี่ยงกับกู สามนะครับ การที่รัฐบาลนี้ทำประโยชน์ให้กับประเทศนั้นกูจะปกป้องรัฐบาลนี้จนกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจนกว่าพวกมันจะม้อยมาไปครับ จนกว่าจะดับศูนย์ไปนั่นแหละครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผมมองว่าวันนี้เนี่ยได้ใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนก็บอกให้ออกมามันจะมีอันตรายไหม ที่บ้านก็ถาม วันนี้ก็โทรมาถามผมไอ้หนุ่มตกลงแล้วมันเป็นยังไงไอ้พันธมิตรมันมาเยอะไหมไอ้องค์กรพิทักษ์สยามมันมาเยอะไหมแล้วไอ้พวกทหารแก่เหล่านั้นมันตกลงมันยังไงบอกว่าผมไม่เคยกลัวแม่งสักนิดเลยฮะ ถามว่าคนอย่างพวกมันไอ้ผีพนันอย่างนั้นไปกลัวมันทำไมฮะ ปัญญามันมีเหรอ คือแค่ความคิดมันยังปัญญาอ่อนนะดูไอ้อ้ายฮะความคิดไอ้อ้ายแช่แข็งประเทศแช่หาพ่อมึงเหรอวะ แล้วมีควายสี่ตัวตามมาอีกแม่งจะแช่แข็งประเทศอีกฮะมึงคิดได้ยังไงมึงคิดได้แค่นี้เหรอฮะลองมาซัดลองมาอธิบายเหตุผลเนี่ยถามว่าสู้เราได้ไหมครับไม่ได้แม้แต่ขี้ตีนคนเสื้อแดงฮะ เพราะคนเสื้อแดงออกมามีเหตุผล เหตุผลอย่างแรกคือรัฐบาลนี้เขามีฝีมือเขามีค่าประสบการณ์ในการบริหารประเทศ ชนิดที่เรียกง่ายๆว่าอามาตย์เปรมกลุ่มอามาตย์เปรมแม่งไม่ได้ขี้ตีนแล้วกันครับอามาตย์เปรมแม่งทำลายชาติอย่างเดียวอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม่งทำให้ชาติล่มจมอย่างเดียวแต่คุณทักษิณชินวัตรหรือพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรท่านทำให้ประเทศนะครับนี้เป็นตัวอย่างแล้วว่าถ้าบริหารแบบมืออาชีพมันต้องบริหารแบบนี้ แบบเขานี่ ไอ้มาร์คดัดจริตจะมาลอกเลียนตามครับประชานิยมเอาตามด้วยครับปรากฏว่าแม่งเจ๊งหมดฮะ นั่นคือลักษณะของไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะคือระบบอามาตย์เปรมแม่งทำกันอย่างนี้แหละครับคือโง่โง่ควายควายเหี้ยๆแบบนี้แหละครับแล้วก็ปล่อยให้ประเทศเละเทะประชาชนก็รับกรรมต่อไป ถามว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม่งทำผลงานอะไรเด่นชัดมีไหม ผมยังนึกไม่ออกเลยครับแต่ถ้าถามว่าอ๋อประเทศชาติเสียหายอะไรบ้างจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม่งเต็มไปหมดเลยฮะ เยอะแยะไปหมดครับ ความเสียหายการทุจริตการโกงนี่เกิดยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่แม่งเป็นรัฐบาลโคตรโกงของแท้ฮะองค์กรพิทักษ์สยามมึงจะต้องไปจัดการในการอภิสิทธิ์โดนไม่ใช่มาจัดการรัฐบาลยิ่งลักษณ์เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้ควาย แม่งควายจริงๆครับพูดภาษาคนมันยังไม่รู้เรื่อง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็บอกว่าพรบไอ้พรบที่นิรโทษกรรมที่กำลังนำเสนออยู่เนี่ย มันนิรโทษกรรมให้กับประชาชนไม่ได้นิรโทษกรรมให้แกนนำหรือคนสั่งการ ไอ้เหี้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม่งก็บอกว่านิรโทษกรรมแอบแฝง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 เหี้ยอะไรของมึงนักหนาไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมึงพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหมเขาบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีมึงก็เสือกบอกว่ามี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 ตกลงแล้วมึงเข้าใจภาษาไทยไหมเนี่ยหรือมึงเข้าใจแต่ภาษายวนของมึงไอ้ควาย พรรคประชาธิปัตย์แม่งเป็นเหมือนกันหมดครับ มันไม่รู้อะไรของมันนักหนา จะสอดแทรกจะสอดไส้อย่างโน้นอย่างนี้ เวลาเขานะครับนำเสนอพรบเนี่ยเขาจะมีชั้นกรรมาธิการในการพิจารณากันอีกทอดหนึ่ง จะผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันไปแก้ที่ชั้นกรรมาธิการกันอีกครับ วันนี้จะกลายเป็นอะไรครับ จะกลายเป็นว่าต้องมาฟังความโกหกตอแหลของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและประเทศไทยเดินต่อไม่ได้หรอครับ ถ้ามึงจะแก้เนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถ้ามึงรักประชาชนจริงๆถ้ามึงรักประเทศนี้จริงๆมึงไปแก้สามศูนย์เก้าเสียไอ้ควาย ไอ้นั้นน่ะเต็มเต็มความผิดเต็มเต็มความเหี้ยจริงๆความระยำจริงๆมันอยู่ในสามศูนย์เก้านั้นก็ไปจัดการมันสิครับ ถามว่าทำไหม ก็ไม่ทำ พี่น้องประชาชนก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้ เราจะมาทนให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์หรือระบอบเปรมแม่งจัดการกับประเทศเหรอฮะ แต่ผมและคนพี่พี่น้องเสื้อแดงไม่เอา เพราะคนพี่น้องเสื้อแดงบอกว่าถ้ามึงจะมาทำอะไรรัฐบาลกู มึงก็โดนตีนกูก่อนกูไม่สนหรอกขนาดอาวุธกูยังไม่กลัวเลยกองกำลังกูยังไม่กลัวเลยนับภาษาอะไรไอ้พวกส้นตีนอย่างมึงกูจะกลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แก่ทั้งสี่ตัวห้าตัวทั้งหลายที่อยู่สนามม้าเนี่ยไอ้ผีพนันทั้งหลายเนี่ย ถ้ามึงมามึงก็ลองเจอกับกูกูนี่แหละภาคประชาชนแล้วกูจะทำให้มึงเห็นว่าพวกกูนี่แหละจะปกป้องรัฐบาลนี้ แน่จริงมึงเอามาให้ถึงหมื่น บอกมึงเลยมึงเอามาให้ถึงหมื่นไอ้อ้าย กูอยากจะรู้ว่าปัญญาอย่างพวกมึงจะทำได้ขนาดไหน เอาวันนี้มีข่าวว่าเตรียมตัวกันมาแล้ว สองพัน สามพัน คน เตรียมตัวมาจะมาล้อมสภามึงมีสิทธิ์อะไรมาล้อมสภา มึงเลือกมึงเลือกรัฐบาลมาเหรอ มึงเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาเหรอ วันนี้เนี่ยของกูสิบห้าล้านคนกูเลือกมาเพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการปกป้องรัฐบาลที่กูเลือกมาเป็นสิทธิ์ของกูไม่ใช่ของมึง อยู่ที่ประชาชนของเรา ผมมองว่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปเดี๋ยววันพรุ่งนี้กูจัดหนักให้แน่กูลางานอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่หนึ่ง เดี๋ยวกูจะให้เห็นเลยว่าคนเสื้อแดงเขารักพรรคเพื่อไทยเขารักรัฐบาลนี้ขนาดไหน ไอ้สุเทพมันบอก เดี๋ยวจะเกณฑ์คนมา เดี๋ยวจะเกณฑ์มาจากภาคใต้เดี๋ยวจะเกณฑ์มาจากภาคตะวันออกแต่ภาคอีสานกับภาคเหนือเกณฑ์ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่คนของมันแต่มันจะเอาคนของมันคนที่ภาคใต้เขาก็บอกว่ากูไม่เคยชอบไอ้สุเทพเลยแต่แม่งได้ยังไงก็ไม่รู้ ถามใครเขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกมันจะเลือกมันทำไมมันโกงคนใต้มันไม่พัฒนาภาคใต้แต่ไม่รู้แม่งใช้วิธีไหนแม่งเข้ามาเป็นสสได้ คนภาคใต้นี่ครับไปเนี่ยฮะนายกรัฐมนตรีไปเป็นยังไงฮะ แม่ห่มผ้าครับพี่น้องอิสลามนี่สวยงามจริงๆฮะ นั่นแหละเขายังไปกอดนายกฮะ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมึงไปก็ไม่เห็นเขากอดมึงเลยอะ มีแต่เขากอดนายกรัฐมนตรีของกูอะ ไม่อะ มันคนละชั้นฮะ ถูกไหมครับมันคนละชั้นมึงเนี่ยขี้ตีนไอ้สุเทพนายกรัฐมนตรีเนี่ยนางฟ้านะเว้ย ใช่ไหมฮะ นาลีขี่ม้าขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องประชาชนที่จะมาในวันพรุ่งนี้ ท่านไม่ต้องกลัวอะไรเลย ตำรวจเนี่ยนะครับผมก็ไปถามท่านคำรณวิทย์ ถามว่าตกลงท่านจะเอายังไง ท่านคำรณวิทย์ก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่สามารถมาตรงนี้ได้แล้วก็อย่าปรามาสตำรวจกันนักขอร้องว่าอย่าบ้าปรามาสตำรวจกันนักเดี๋ยวผมจะจัดการให้ดูไอ้ม็อบที่แม่งมาปิดล้อมสภาเนี่ยผมจะจัดการแม่งด้วยตัวเองอะ ท่านคำรณวิทย์บอกอย่างเงี้ย เราก็ไปขอความร่วมมือเพราะฉะนั้นไม่ต้องตระหนกตกใจตำรวจบอกว่าไอ้ข่าวที่แล้วเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของอภิสัตต์เวชชาชีวะ นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยอยู่ในอำนาจของพวกเราประชาชนคนเสื้อแดงประชาชนเสียงส่วนใหญ่ตำรวจจะทำตามความต้องการของประชาชนเสียงส่วนใหญ่เท่านั้น เสียงส่วนน้อยไปไกลๆตีนไม่สน ท่านก็บอกแล้วครับ ท่านก็บอกใครติดยศให้ผมอ่ะแล้วผมอยู่ข้างใครฮะเอาง่ายๆฮะตำรวจเขาก็รู้ว่าเป็นยังไง วันนี้ไปตรงไหนก็บอกว่าเฮ้ยเสื้อแดงไหม ตำรวจทุกคนเป็นเสื้อแดงหมดนะครับร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นเสื้อแดงหมดครับไปตรงไหนก็บอกเฮ้ยผมเอาด้วย สมุทรปราการนี่ครับทุกสอนอเลย ฟังคลื่นไหนครับ เก้าสิบจุดสองห้า ยิ่งลิงก์กปยิ่งมันใหญ่เลยครับชั่วโมงนี้ครับเปิดกันฟังสนั่นโรงพักเลยครับบางทีผมไปนะครับไปเอ่อไปที่โรงพักไปยื่นไปยื่นเอกสารไปอะไรต่างๆปรากฏว่าตำรวจทุกคนรู้จักหมดเลยครับ รู้จักกวปรู้จักละเอียดเลยครับไอ้นั้นเป็นอย่างนั้นไอ้นี้เป็นอย่างนี้ทุกคนฟังหมดครับ นั่นหมายความว่าณวันนี้เนี่ยเครือข่ายของกวปเนี่ยแล้วเขาเห็นด้วยเขาบอกว่าเอาอย่างนี้แหละพี่หนุ่ม แก่กว่าผมนะครับแต่เขาเรียกผมพี่หนุ่มฮะเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้เลยพี่หนุ่ม ลุยไปแบบนี้แหละผมเห็นด้วยวันนี้แม่งโคตรชัดเจนเลยกวปแม่งได้ใจชิบหายเลยฮะก็เพราะมีทุกท่านนี่แหละครับผมถึงฮึดสู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เรามีรูปแบบของเรานะครับรูปแบบของกวปเหมือนกับไปตบศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ใครจะคิดครับหลายคนแม่งบอกเฮ้ยมึงไปตบศาลเลยเหรอเฮ้ยนั่นมันศาลรัฐธรรมนูญนะเว้ยที่ยุบพรรคนะเว้ยแล้วไง กลัวฮะกวปไม่เคยกลัวครับตบแม่งเลยครับ ไอ้จรัญภักดีธนากุลดิ้นพ่านพ่านพ่านกูจะฟ้องมึงยังไงดีวะ กูจะใช้วิธีไหนฟ้องมึงดีวะ ก็ฟ้องไม่ได้ครับแม่งอึดอัดครับอกจะแตกตายครับไอ้จรัญภักดีธนากุลไปแจ้งกองปราบแม่งครับแจ้งไม่ได้ทำอะไรมันไม่ได้สักอย่างหนึ่งแม่งเสือกเป็นประชาชนกูเป็นเจ้าหน้าที่ก็มึงผิดไง มึงผิดอะกูถึงแจ้งมึงได้เพราะมึงทำชั่วไงฮะ อย่าลืมว่าประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ ถามว่าไอ้จรัญภักดีธนากุลแม่งทำผิดไหมทำผิดเต็มเต็มชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง ผมนึงบอกว่าเล่นขนาดนี้เนี่ยมึงไม่กลัวเหรอกลัวทำไมฮะ เราเป็นประชาชนเรามีเกียรติยศมากกว่ามันนะครับเราจ่ายภาษีให้กับมันมันมีหน้าที่รับใช้ประชาชนเราแค่ยึดตรงนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวมันแล้วครับตุลาการแม่งก็แค่คนคนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ มีหน้าที่เป็นพนักงานในการตัดสินคดีความถ้ามึงตัดสินไม่ถูกต้องประชาชนก็ตบได้เอามึงออกได้เหมือนกันครับ อำนาจจะต้องอยู่กับประชาชน วันนี้รัฐบาลก็พยายามจะทำทุกทางว่าเฮ้ยช่วยจัดการหน่อยรัฐบาลก็ให้อำนาจประชาชนให้อำนาจประชาชนป้ายขึ้นที่ไหนก็บอกให้อำนาจประชาชนนั่นหมายความว่าประชาชนแคร์นะครับรัฐบาลแคร์ประชาชนมากกว่าอามาตย์แน่นอนฮะ ท่านอย่าลืมนะครับว่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทนี่อำมาตย์มันจะดิ้นชักดิ้นงอให้ได้นะครับจะเป็นจะตายให้ได้นะครับ มันไม่ต้องการพัฒนาประเทศนี้ล็อบบี้ซ้ายล็อบบี้ขวาเอานักวิชาการมาแทงเอาไอ้นู้นมาแทงเอาไอ้นี้มาแทง สุดท้ายแล้วรัฐบาลบอกกูไม่สนกูจะทำให้ประชาชนมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้ามึงรับมือกับประชาชนทั้งประเทศได้มึงก็มาขัดขวางกูสิ รัฐบาลก็ดำเนินการต่ออยู่แล้วครับไม่สนหรอกครับว่าแม่งจะเป็นยังไงพรรคประชาธิปัตย์มึงเสียงส่วนน้อยมึงก็ไม่ต้องผ่านมึงก็ไม่ต้องเข้ามาสภาเพราะคนอื่นยังมีถ้าถามว่าพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตไม่เข้าสภาก็ช่างแม่งฮะ ทำไมต้องไปกลัวมันฮะ มึงไม่เข้าช่างมึงนะเดี๋ยวไอ้ชูวิทย์ยังอยู่หลายๆคนยังอยู่ฝ่ายค้านก็มีสองคนสามคนนะ ก็เดี๋ยวฝ่ายค้านเขาดำเนินการกันไปเองถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เข้าประเทศไทยไม่ตายครับ ถูกไหมฮะ ก็ในเมื่อมันในเมื่อมันเป็นแบบนี้มึงกวนตีนแบบนี้ผมก็อยากกวนตีนกลับเหมือนกันฮะ ถ้างั้นมึงมึงไม่เห็นด้วยใช่ไหมมึงไม่ต้องเข้าเปลืองแอร์ เปลืองเก้าอี้มึงไม่ต้องเข้าเลยพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวกูจะไม่ให้แม่งเข้าอะ สภาเนี่ยมันเป็นสภาทรงเกียรติ มาจากประชาชน แต่มีสัตว์เดรัจฉานจากพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเนี่ยมันไม่ทรงเกียรติไงครับ มันไม่สมควรเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เป็นตัวแทนประชาชนพรรคประชาธิปัตย์แม่งต้องอยู่ตามท่อ เหี้ยนั่นแหละครับ ในเมื่อเป็นแบบนี้ เราก็พยายามปะติดปะต่อแล้วครับว่าตกลงเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงทุกคนกลัวว่าเฮ้ยแม่มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ วันที่สี่องค์กรพิทักษ์สยามแม่งขู่แล้วขู่อีกเมื่อวานนี้มันก็ประลองกำลังกับตำรวจว่าเป็นยังไงอะไรยังไง คือมันต้องการทดสอบตำรวจว่าตำรวจมีกำลังขนาดไหนมีความพร้อมขนาดไหนสองครั้งสองคราวมันประเมินสถานการณ์แล้วมันจะไปยึดที่สะพานมัฆวานก่อนอันดับแรก จะเอาทำเนียบรัฐบาลไว้ก่อนแล้วก็ออกกองกำลังอีกส่วนหนึ่งมาตรงนี้เพื่อที่จะมายึดตรงนี้โดยเฉพาะลานพระรูปทรงม้ามันจะเอาเป็นชัยภูมิหลักของมัน แต่ถามว่าเราอยู่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดนะเพราะท่านคำรณวิทย์ท่านบอกแล้วแม่มันปามาสฝีมือกันเกินเหตุแล้วเดี๋ยวดูฝีมือผมไอ้แต้มเนี่ยแม่งไม่แม่งไม่เอาอ่าวสู้ผมไม่ได้หรอกผมเจ๋งกว่าฮะ ก็ลองดูครับดูฝีมือท่านคำรณวิทย์ต้องให้เกียรติท่านนะครับเพราะท่านทำจริงทำจังฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันจัดการพวกมันไม่ได้หรอกครับ ท่านคำรณวิทย์ท่านก็เป็นนายตำรวจที่มีฝีมือถูกกลั่นแกล้งถูกดองมาก่อนถูกดองโดยยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่แม่ถึงขั้นนี้แล้วนะฮะ ท่านคำรณวิทย์ท่านก็คงคิดในใจนะครับอันนี้คิดในใจมึงเดี๋ยวกูจะเล่นให้ลาบเลยไอ้พวกที่ทำกับกูไว้ฮะ ไอ้พรรคประชาธิปัตย์เวรพวกนี้แหละฮะที่กลั่นแกล้งเขาดองเขาไว้เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ไม่ต้องไปสนใจใครจะว่ายังไงช่างแม่งกูจะออกมาไหมอ่ะ นี่เป็นรัฐบาลของกูกูมีสิทธิ์ปกป้องสิบห้าล้านคนนะครับเตรียมตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องทางเหนือทางอีสานบอกว่ากูอยู่เฉยไม่ได้แล้วนี่มันรัฐบาลกูเหมือนกันใครจะห้ามกูไม่สนแต่กูจะมานี่เป็นสิทธิ์ของประชาชนลองมาดูซิว่าเราปกป้องรัฐบาลโดยกำลังของพวกเราเนี่ยมันจะขนาดไหนผมอยากพิสูจน์ ผมอยากท้าทาย อยากท้าทายระหว่างคนเสื้อแดงกับไอ้กลุ่มองค์กรทำลายสยามเนี่ยใครจะมากกว่ากัน พิสูจน์พรุ่งนี้พ่อแม่พี่น้อง เอาให้เยอะๆมากันให้เยอะๆมากันเข้ามา หน้าที่ใครหน้าที่มันผมก็ทำหน้าที่ผมปราศัยท่านก็มีหน้าที่พาตัวออกมามาปกป้องรัฐบาลนี้มาปกป้องโครงการที่จะพัฒนาประเทศชาตินี้ไปสู่ความสงบสุขไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะไอ้พวกควายนะมันมองไม่ออกหรอกครับว่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ยมันจะได้กำไรมากมายมหาศาลขนาดไหนประเทศไทยจะได้กำไรมหาศาลขนาดไหน เพราะแม่งแค่ตาตุ่มครับมันคิดได้แค่ตาตุ่มจริงๆพรรคประชาธิปัตย์ คิดอย่างอื่นไม่ได้ครับถามว่าไอ้ชนนท์เป็นใคร เป็นนักการทูตมึงบริหารประเทศเป็นไหมมึงรู้ไหมว่าการคมนาคมก็ทำยังไงไม่รู้ ปากเก่งอย่างเดียวปากดีอย่างเดียว ก็เหมาะสมแล้วครับที่มึงไปอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์เพราะพรรคประชาธิปัตย์แม่งตอแหลทั้งพรรค character แม่งเกิดมาเพื่อตอแหล ใครที่มีบุคลิกดีๆเข้าไปไปพรรคประชาธิปัตย์แม่งแปลงกายทันทีครับเป็นอีตอแหลทันทีฮะ ลักษณะพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะครับที่เข้าไปอยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแม่งทำอะไรเป็นไหมฮะ จบมาจบอะไรวะทนายความ แล้วกูจะเอาทนายความมาบริหารประเทศทำหาอะไรวะเนี่ย ไม่ต้องการฮะ เอาชวนหลีกภัยบริหารประเทศแม่งเสียหายแปดแสนล้านนะหายบ้าเลยคนไทยฮะ คนดีนะนะครับชวนหลีกภัยอ่ะ ควรดีนะครับปีสี่สิบเนี่ยฮะทำลายประเทศชาติย่อยยับไปแล้ว ทีนี้ต่อมานะครับเราบอกว่าวันนี้เนี่ยไอ้นักการเมืองมืออาชีพเนี่ยแม่งเลิกสักทีเถอะ เลิกมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้สักทีเถอะมีหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนก็เป็นไป แต่หน้าที่บริหารประเทศชาติต้องใช้คนที่เขามีฝีมือมีความสามารถในการบริหารประเทศในการดูว่าประเทศนี้ควรจะเดินยังไง แต่ไม่ต้องการเอาไอ้ดัดจริตเอาไอ้ตอแหลอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมาเป็นนายกเพราะไอ้เหี้ยนี้มันทำงานไม่เป็นมันอวดดัดจริต แต่พันตำรวจโทดรทักษิณก็เป็นมืออาชีพ เขาเป็นนักบริหารมืออาชีพครับ วันนี้เออจะเสนอหน้ามาเทียบชั้นกับพันตำรวจโทดรทักษิณ ไม่อยากให้พันตำรวจโทดรทักษิณกลับมา เพราะเมื่อท่านกลับมาแล้วไอ้มาร์กเนี่ยแม่งอยู่ปลายส้นตีนเลยครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะมันเลยไม่อยากให้มา เพราะมันจะปัญญาอ่อนมากหากพันตำรวจโทดรทักษิณเข้ามา เพราะฉะนั้นก็พยายามที่สกัดทุกทาง วันนี้ก็โกหกตอแหลไปเรื่อยแถไปเรื่อยเราก็เราก็เหมือนกับเอากระดูกให้มันครับมันก็ตามเราไปวิ่งตามเราไปเราหลอกล่อมันอยู่นะครับไม่ใช่มันหลอกล่อเราวันนี้เราก็เอาพรบนิรโทษกรรมมาหลอกล่อมันเอาอันนู้นอันนี้มาหลอกล่อมันมันก็ตามงับงับครับสุดท้ายมันมีผลงานไหม แม่งไม่มีผลงานนะประชาชนภาคใต้ไอ้เหี้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้พรรคประชาธิปัตย์กูให้มึงไปทำงานแต่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยบ้านเมืองกูชิบหายหมดภาคใต้ไม่เจริญเพราะมึงมัวแต่ไปงับเหยื่อเขา พรรคประชาธิปัตย์งับเหยื่องับเหยื่อพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับ เสียคะแนนภาคใต้ครับ คนภาคใต้ครับขำกันกิ้งเลยชั่วโมงนี้ เขาบอกว่าถึงเวลาสักทีกูจะเอาคืน คนภาคใต้นี่เขาหัวหมอนะ เขารู้ว่าจะต้องทำยังไงเขามองออกนะครับว่าใครเก่งไม่เก่ง แต่วันนี้เพราะมันมีความโง่ๆเกิดขึ้นเพราะไปปลูกฝังเรื่องโง่ๆว่าไอ้ชวนหลีกภัยเป็นเทพเจ้าแห่งความดี ไอ้เหี้ยนี่นะเป็นเทพเจ้าแห่งความดีมึงบ้าหรือเปล่าใครไม่รู้แม่งปัญญาอ่อนตั้งมันขึ้นมา น้ำหน้าอย่างไอ้ชวนเนี่ยนะเป็นคนดีดีตรงไหนวะ ลองอธิบายความดีของไอ้ชวนมาเสีย อ๋อเป็นนักการเมืองที่ดีนักการเมืองที่ดียังไง นักการเมืองที่ดีต้องไม่ตอแหลครับแต่ไอ้ชวนตอแหลไม่ตอแหล แล้วแม่งเป็นคนดียังไงวะ มีคุณธรรม เวลาสลายการชุมนุมแม่งมีคุณธรรมไหมออกมาห้ามปรามว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างงู้นอย่างนี้เลยมีไหมไม่มี ก็มึงไม่มีคุณธรรมแล้วมึงจะบอกว่ามึงเป็นคนดีได้ไงไอ้ควาย
อนุญาตเลื่อนรถนิดหนึ่งนะครับบมจห้าเจ็ดเจ็ดสาม ห้าเจ็ดแปดสามสองคันนะครับพอดีมีขบวนเข้าด้านโน้นรถสองคันนี้เลื่อนหน่อยครับ
ครับ
นะครับห้าเจ็ดเจ็ดสามกับห้าเจ็ดแปดสามครับ
นะฮะ ก็สรุปแล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์ณขณะนี้เนี่ยมันกำลังจมนะครับ เราเหมือนกับว่าถูกมันโจมตีอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้คิดอะไรแต่ทางกลับกันคนภาคใต้เนี่ยเขาไม่ได้รับการพัฒนาเพราะพรรคประชาธิปัตย์มัวแต่มายุ่งเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยมัวแต่มาโจมตีจนตัวเองขาดคะแนนนิยมในภาคใต้ไปเรียบร้อยแล้วขณะนี้ฮะ ไอ้สุเทพต้องจ้างหัวละห้าร้อยนะครับมาครั้งนี้เอาเกณฑ์มาเลยฮะหัวละห้าร้อยเพราะมันโกงน้ำมันปาล์มไปเยอะ มันโกงประเทศชาตินี้ไปเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหัวละห้าร้อยเนี่ยถามว่าหัวละห้าร้อยแม่งเจอตีนทีเดียวแม่งก็หนีแล้วครับ มันไม่ได้แบบเรานะกูมาเองกูจ่ายเงินมาเอง แต่ไอ้พวกนั้นต้องจ้างนะครับ เมื่อจ้างแล้วเนี่ยไอ้คนที่จะต่อสู้แม่งไม่ต่อสู้หรอกครับมันก็มาเย้ยวๆไปอย่างนั้นแหละครับสุดท้ายโดนตบแม่งก็กระเจิงละ ใจเนี่ยแม่งไม่ได้เราพวกเราหรอกครับพูดง่ายๆภาษาหยาบๆครับใจแม่งหีหมดครับไอ้พวกนั้นนะฮะ เป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะ ก็เอาเป็นว่าณวันนี้นะครับ เราเองเนี่ยเราต้องต่อสู้แล้วเราต้องรวมตัวกันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับมีหน้าที่ของทุกท่านบอกว่าเฮ้ยเอามาให้เต็มสภา เอามาให้แน่นเลยเป็นการข่มขวัญมันบอกว่านี่แค่ยอมยอมนะเว้ยถ้ากูทั้งหมดเนี่ยมึงตายห่าเลยนะฮะ เห็นท่านคำรณวิทย์บอกว่า เดี๋ยวถ้าตำรวจไม่ไหวก็ขอกำลังจากพี่น้องเสื้อแดงแล้วกันครับเตรียมรับมือรับตีนไว้ได้เลยครับชั่วโมงนี้ เราไม่ต้องไปกลัว คนเสื้อคนพันธมิตรมันไม่เหมือนเรานะครับ พันธมิตรนี่เจอแค่แก๊สน้ำตานะครับไอ้ที่ระเบิดนี่ระเบิดตัวเองตายนะครับไอ้ที่ตายตายนี่ครับไม่ได้ตายจากเจ้าหน้าที่นะครับวิ่งหนีสะดุดขาตัวเองล้มแล้วตายครับเพราะตัวเองพกระเบิดฮะ แม่งเป็นวีรสตรีตรงไหนวะ อืม เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ พวกเราเนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งกว่าเยอะครับคนละชั้นเลยคนละเรื่องเลยพันธมิตรนี่ถูกเกณฑ์ขึ้นมานะครับมาจากความเปราะบางแต่ดัดจริตออกมาเท่านั้นเองฮะ ถ้าเจออะไรสักหยดหนึ่งหรือเจออะไรสักโป้งหนึ่งนะมันกระเจิงครับไม่ต้องห่วงฮะตำรวจเขาก็บอกไว้แล้วว่าไอ้พวกนี้แม่งรวมตัวกันไม่แน่น ไอ้สนธิก็ทะเลาะกับไอ้อ้ายแย่งชิงตำแหน่งกันว่าตอนนี้เนี่ยไอ้อ้ายขึ้นมาไอ้กลุ่มไอ้เสไอ้เสนาธิการร่วมขึ้นมาแต่เวลาผมเห็นหน้าไอ้เสนาธิการทั้งหลายแล้วผมขำฮะ โอ้โหมึงเอาคนที่เหี้ยแบบนี้เหรอมาเป็นเสนาธิการของมึงอะเอาผีพนันอย่างนี้เหรอขึ้นมาเป็นผู้ผู้นำของพวกมึงอะ ดูพันธมิตรแม่งเลือกแต่ละคนฮะ ไอ้สนธิลิ้มทองกุลแม่งกะโกงเข้าไป โกงเป็นหมื่นล้านอะพูดง่ายๆฮะ พอมามาเอาผีพนันเป็นแกนนำอีกโอ้โหฮะ แม่งเป็นคนดีตรงไหนว่ามึงเป็นคนมีปัญญาตรงไหนวะไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปัญญาอ่อนฮะมึงเลือกมาแต่ละคนเนี่ยเอามันชัดกว่านี้หน่อยได้ไหมเอาที่มีความสามารถกว่านี้หน่อยได้ไหม แม่งเอาไอ้หมอติ๊งต้องมาเอาไอ้ตุลเนี่ยมาเป็นผู้นำพูดภาษาคนแม่งยังพูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ ผมก็งงว่าแต่ละคนแต่ละคนมันเลือกมาเนี่ยมันมีเซนส์ไหมครับมันมีสติปัญญาไหมแค่เราถามต่อไปคำเดียวแม่งยังตอบไม่ได้เลยฮะแถซ้ายแถขวา หลักการของพวกเราแน่นกว่าและพวกเราเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงความถูกต้องของเราคือความชอบธรรมของเราครับพ่อแม่พี่น้อง เอาละฮะวันนี้พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับอาจารย์ชินวัฒน์หาบุญภาพครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ